ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะ ไม่กลับมาแล้วแต่ว่าเสียงก็อาจจะยังแหบอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็กลับคืนมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ นะ โอเค ขอโทษด้วยนะคะที่สามราศีหลังก็คือตุลพิจิกธนูเนี่ยมาช้า เพราะว่าหนึ่งไม่ไปปฏิบัติธรรมมา สองกลับมาก็ ป่วยอีก เป็นหวัดอีกนะคะ ก็นั่นแหละนะ อากาศช่วงนี้เนาะ โอเค นะคะ เอาเป็นว่า เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่จะเป็นคลิปความรักของชาวราศีตุลนะคะ เป็นการดูแบบภาพรวมเนาะ ซึ่งมันจะเป็น part ของครึ่งเดือนหลัง แต่ว่าวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด มิน่าจะ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วันก็สิ้นเดือนก็ถือว่าอย่างน้อยก็ยังทำมา อย่างน้อยก็ยังทันนะคะ โอเค อ่า เป็นภาพรวมนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่พี่ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าตัวเองอยู่ราศีอะไรนะคะ ช่องของเมย์แบ่งวันที่ตามฝั่งตะวันตกค่ะ ส่วนใคร อ่า ที่ยังไม่รู้นะว่าตัวเองอยู่ราศีอะไรนะรายละเอียดต่างๆมีให้ไว้ใต้คลิปหมดแล้วนะคะ โอเค คลิปนี้จะแบ่งเป็นสอง part นะคะ คนโสดแล้วก็คนมีคู่นะ คนโสดคือใคร คือคนโสดที่โสดจริงๆนะคะ โสดสถานะไม่ชัดเจนก็ยังถือว่าโสดเนาะ ส่วนคนมีคู่คือคนที่ชัดเจนแล้วนะคะ ว่าเป็นแฟนกันนะคะ มั่นหมายแต่งงานแล้วเนาะ ก็คือคนที่มีคู่แล้วนะ โอเคค่ะ เมย์ขออนุญาตดูความรักคนโสดของชาวราศีตุลก่อนค่ะ เมย์ขออนุญาตดูความรักคนโสดของชาวราศีตุลก่อนค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรคะ สิบดาบนะคะ โสดเหมือนเพิ่งโสดมาเลยนะ The Emperor นะคะ คุณอาจจะเพิ่งเลิกกับชาวราศี เมษมานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ชาวต่างชาติก็ได้นะ ดูสิ สองดาบนะคะ คนคนนี้เนี่ยอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย หรือคนที่คุณคุยอยู่นะ หรือว่าอาจจะเลิกคุยกันไปแล้วล่ะ คือคนที่เคยคุยนะคะ มันน่าจะอยู่ในช่วงที่เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์นี้ให้มันอยู่ในรูปแบบที่เขาต้องการนะคะ แล้วเขาก็ไม่ยอมตัดสินใจอะไรสักที แล้วเหมือนเขาก็ไม่ยอมเลือกนะ แต่สุดท้ายมันรู้สึกว่าคุณน่าจะออกมาเองนะคะ เพราะมีไพ่สิบดาบกับไพ่ The Tower แน่นอนผู้ชายคนนี้น่าจะไม่เลือกค่ะ ไพ่ The Empress ขึ้นมาเป็นไปได้ว่าค่ะอาจจะมีตัวจริงหรือคนที่เป็น คนของเขาอยู่แล้วนะ The Empress กับ The Emperor นะคะ แล้วการที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ยมันเป็นไพ่ไนท์ถือไม้เท้าคือเหมือน เขาไปไปมาๆนะคะ ลังเล ไม่ใช่ไม่เชิงว่าลังเลหรอก แต่ไม่รู้สึกว่าเขาคิดไว้อยู่แล้วว่าการที่เขาเข้ามาหาคุณน่ะ คือเขาไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือพัฒนาอะไรตั้งแต่แรกนะคะ โอเค ไหนมาดูซิ ไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาว ราศีตุลที่เป็นคนโสดต่อคะ Queen ถือดาบ สองถ้วย Four of Cups นะคะ King ถือถ้วยแล้วก็สองเหรียญ จริงๆมันมีโอกาสนะคะที่เขาจะกลับมาหาคุณอีกนะ ถ้าเราดูเนี่ยมันเหมือน เขาก็ยังต้องการคุณอยู่ เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่เขายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะเอายังไงนะ มันเหมือนมีต้องเลือกต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มันเหมือนเป็นช่วงที่เขาจะต้อง <coughs> อ่าชั่งใจนะคะ ระหว่างสองความคิดหรือสองอย่างหรือคนสองคนในเวลาเดียวกัน แล้วซึ่งการตัดสินใจลักษณะนี้นะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเครียดแล้วก็ไม่มีความสุข คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกและไพ่คิงถือถ้วยนี้ขึ้นมา ถามว่าตั้งแต่แรกเขาเข้ามาหาคุณเนี่ยเขาจริงจังไหม ไม่ว่าเขาไม่ได้อยากจริงจัง แต่ว่าในเมื่อมันเข้ามาแล้วเนี่ย เขาก็ห้ามใจตัวเองที่ให้รักคุณไม่ได้นะคะ ถ้าเมย์ดูจากไพ่นะ มันมันเหมือนห้ามใจตัวเองให้รักคุณไม่เอ้ยไม่ให้รักคุณเนี่ยไม่ได้ สุดท้ายแล้วเหมือนเขาเองก็มีความรู้สึกกับคุณเหมือนกัน พอคุณเลือกที่จะจบหรือคุณเลือกที่จะเดินออกมาเนี่ย เขาเองก็ดูไม่แฮปปี้ก็ดูเสียใจอยู่นะ ไพ่สองถ้วยขึ้นมาไหนดูซิอ่ะไพ่อยากจะบอกอะไรต่อนะคะ คิงถือดาบ ไนท์ถือถ้วย เจ็ดเหรียญ หกถ้วย แล้วก็เก้าถ้วยนะคะ คน ถ้าคุณรอใครนะคะ ที่เป็นคน ถ้าคุณโสดนะ ถ้าคุณรอคนเก่าอยู่ มีโอกาสที่คนเก่าจะกลับมานะคะ ไพ่ของคนเก่ากลับมามีขึ้นด้วยกันจนถึงสามใบนะ สองถ้วยนะคะ <coughs> ไนท์ถือถ้วยแล้วก็หกถ้วยนะคะ มีโอกาสที่คนเก่าๆจะกลับมา ก็มีโอกาสที่คนนี้จะกลับมาด้วยนะคะ แล้วคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย ไพ่เจ็ดเหรียญ น่าจะเป็นคนที่คุณรอเขามานานแล้วล่ะ หรือว่าเขานิ่งหรือเขาหายไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มีโอกาสที่ความหวังคุณจะสมหวังนะ ถ้าคุณรอคนเก่ากลับมานะคะ <coughs> โอเค ไหนดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรชาวราศีตุลต่อคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรชาวราศีตุลสำหรับคนโสดต่อคะ Wheel of Fortune ค่ะ สองไม้เท้า คุณอาจจะ อยู่ในช่วงความสัมพันธ์หรือคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยน่าจะห่างไกลกันนะคะ หรือมีโอกาสที่จะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาเข้ามาเนาะ หรือว่าคนไกลนั่นแหละนะคะ อาจจะเป็นคนไทยที่อยู่เมืองนอกได้นะ บางคนอาจมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย Wheel of Fortune สองไม้เท้า เจ็ดดาบนะคะ แล้วก็ The Moon แล้วก็หกไม้เท้าขึ้นมา ไม่ว่าสุดท้ายแล้วอะมันเหมือน The table has turned ก็คือเหมือน ประมาณว่าตอนนี้ดวงมันเปลี่ยนสถานการณ์มันเปลี่ยนกลายเป็นว่าคนที่เขาไม่อยากชัดเจนกับคุณน่ะ เหมือนเขาไปเป็นเบี้ยล่างของคุณ หรือว่าเขาไปเป็นอยู่ในจุดที่เขาเอาง่ายคือคุณได้เปรียบเขานะคะ หลังจากที่เขากลับมาหาคุณแล้ว แต่ให้ระวังนิดนึงนะคะ กลับมาก็อาจจะยังมีเรื่องของการไม่ชัดเจนอยู่นะคะ เขาอาจจะยังไม่เลิกกับคนนั้น หรือเขาอาจจะยังไม่เลือกใครอยู่ แต่ถ้าถามว่าเขามีโอกาสที่จะเลือกคุณไหม เมย์ว่ามีนะคะ แต่มันมีโอกาสที่คุณจะได้ไปเจอคนที่ดีกว่านี้เหมือนกันเนาะ ไพ่ Wheel of Fortune กับไพ่หกไม้เท้าขึ้นมา สุดท้ายไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงอะค่ะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณจะได้ก็คือมันจะมีโอกาสหรือมันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณ ถ้าคุณไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ ที่มันไม่เห็นอนาคต มันก็เป็นโอกาสของคุณ ก็เป็นทางเลือกของคุณที่คุณจะเดินออกมานะคะไพ่หกไม้เท้า สุดท้ายแล้วคุณจะได้รับชัยชนะ ไม่ว่าชัยชนะนั้นจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเป็นยังไงนะ โอเค ถ้าถามว่าเขาจะเลือกไหมว่ามันก็มีโอกาสเลือก แต่ก็อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ แล้วไพ่มันก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่าเขาจะเลือกคุณนะคะ โอเค คนคนนั้นของชาวราศีตุลเขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลคะ คุณอาจจะเป็นตุลทั้งคู่นะ ควีนถือดาบกับคิงถือดาบขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ หรือว่าจะเป็นชาวราศีธาตุลมเหมือนกันนะคะ กุมตุลเมถุน นะ ดูสิ เขาคนนั้นของชาวราศีตุลอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลคะ I am with the rest of the families นะคะ เป็นไปได้ว่าคนนี้อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ The rest of the families อืมเนี่ยรู้สึกเหมือนเขาก็ยังอยู่กับครอบครัวเขาอยู่นะ ถ้าในกรณีที่คุณมีคู่อยู่แล้วนะคะ เอ้ย ในกรณีที่คุณกับคุยกับคนที่เขามีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว เห็นไหมว่าเขาก็ยังมีความสุขกับครอบครัวเขาอยู่นะคะ หรือว่าอีกในกรณีหนึ่งนะคะ นี่มันเป็นข้อความจาก อ่า จักรวาลที่ส่งมาให้คุณว่า มีโอกาสที่คุณจะได้มีครอบครัวที่ดี มีความรักที่ดีได้ในอนาคตนะคะ ถ้าคนคนนี้ให้คุณไม่ได้เนี่ย ให้คุณ move on กันไปเลยนะคะ แล้วคุณจะได้เจอคนที่คุณจะ spend the rest of my life ก็คือได้ ก็คือเหมือนประมาณว่าใช้ชีวิต กันทั้งชีวิตมีครอบครัวนะคะ มีความสัมพันธ์ที่จริงจังได้ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่คนนี้ หรืออาจคุณอาจจะไม่สามารถหาความมั่นคงได้จากคนนี้ได้ แต่เท่าที่ดูนะ ถ้าถามว่าคุณจะเลือก เขาจะเลือกคุณไหม ถ้าในกรณีที่เป็นรักสามเศร้านะคะ แล้วเขามีครอบครัวอยู่ <coughs> เขามีแฟนอยู่นะ เมย์รู้สึกว่า เขาจะเลือกคนที่เป็นตัวจริงของเขาก่อนนะ เพราะว่าเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีในเรื่องของลูกนะคะ หรือเรื่องของภาระอะไรที่เขายังเป็นต้องจำเป็นจะต้องรับผิดชอบอยู่นะ โอเค <coughs> ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีตุลสำหรับคนโสดคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีตุลสำหรับคนโสดคะ <coughs> Caring and Connection นะคะ Deceased นะคะ แล้วก็ Goddess of the Moon อย่างที่ไพ่บอกไปแหละ ไม่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้เจอคนที่เขาแคร์คุณจริงๆ แล้วคนที่มี connection หรือมีความรู้สึกให้คุณจริงๆนะคะ นะ ไพ่ Deceased ขึ้นมามันมีคนโกหกหลอกลวงนะคะ มันมีคนไม่ดีอยู่ในความสัมพันธ์นี้ มันมีคนไม่ดีที่ยังคอยป้วนเปี้ยนกับคุณอยู่นะคะ ให้คุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไม่ได้แล้ว หรือคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่จริงใจนะคะ ไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเขาคนนี้ที่คุณคุยอยู่ หรือถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ แล้วคุณไม่ได้มีคนคุยเลยเนี่ย ก็ให้ระวังนิดนึง มันมีโอกาสที่ จะมีคนที่ไม่จริงใจเข้ามานะคะ ไพ่เจ็ดดาบกับไพ่ The Sun ขึ้นมาเนาะ ให้เชื่อ sense ตัวเองนะคะ ช่วงนี้ sense ค่อนข้างจะแรงนะ ชาวราศีตุล คุณมีโอกาสที่จะได้พบความรักความสัมพันธ์ที่ดูแลกันได้นะคะ แล้วก็มี connection แล้วก็คือเป็นห่วงเป็นใยหรือแคร์หรือรักกันจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคนนี้ยังไม่ใช่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรอโอกาสเปิดดวงเปิดฟ้าเปิดเดี๋ยวคุณจะได้เจอคนที่ดีนะ ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ คุณจะได้เจอสิ่งที่คุณต้องการ ไพ่หกไม้เท้ากับไพ่เก้าถ้วยเนาะ โอเคนะคะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วสำหรับชาวราศีตุลที่เป็นคนโสด ขอบคุณมากๆนะคะ ไม่ขออนุญาต move on กันไปที่คนมีคู่เลยเนาะ ขอบคุณค่ะ โอเค เรามาต่อกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีตุลสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนาะ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่ควีนถือถ้วย ไพ่สี่ไม้เท้า มีโอกาสนะคะในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นนะ ไพ่ The Chariot นะคะ ไพ่ Knight ถือดาบ ไพ่ เนี่ยไพ่ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ไพ่ ไม่มีโอกาสสูงที่คุณจะได้แต่งงานนะ ความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ มีใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่เคยที่จะยอมยอมแพ้ในตัวคุณเลย คนคนนี้ไม่ว่าเขารักคุณแหละอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำได้นะคะ เมษ เอ่อ มีนกรกฎพิจิกเนาะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมได้เหมือนกันนะคะ กันมังกร เอ้ย กุมตุลเมถุนนะคะ มีทั้งพฤษภนะ แล้วก็มีทั้งกรกฎเข้ามาด้วยนะคะ เอาเป็นว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เปิดมาไพ่หกใบแรกมันยังไม่มีอะไรที่ น่าเป็นห่วงค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ ถ้าใครที่กำลังรอในเรื่องของการแต่งงานอยู่ แล้วก็รอให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปอีกขั้นเนี่ย ก็มีโอกาสนะคะ ไพ่สิบดาบ ไพ่ The Emperor ไพ่แปดดาบ ไพ่ The Sun ไพ่เก้าดาบ มันมีน่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นไปแล้วค่ะในอดีตนะ แต่ว่าไพ่ The Sun ขึ้นมา มันมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มันน่าจะจบไปแล้ว ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นคนคิดมากนะคะ หรือ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเกี่ยวกับความคิดอะนะ มันเป็นเกี่ยวกับความกลัว มันเป็นเกี่ยวกับความคิดมาก แต่ไพ่ The Sun ขึ้นมา Energy ของไพ่ The Sun มันกลบความกลัวทุกอย่าง เป็นไปได้นะคะว่าใครสักคนหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะกำลังเจอในสถานการณ์คุณอาจจะเคยเจอกับสถานการณ์ที่ว่าคู่ของคุณกลัวที่จะจะจะ commitment หรือกลัวที่จะแต่งงาน หรือกลัวการใช้ชีวิตคู่นะคะ แต่ไพ่ The Sun ขึ้นมาหมายว่ามันน่าความกลัวเหล่านั้นนะคะ ความคิดมากเหล่านั้น <coughs> มันน่าจะหมดไปแล้วล่ะนะ โอเค มาต่อไปนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรชาวราศีตุลสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ไพ่สามดาบ ไพ่ห้าดาบ ไพ่แฮงแมน ไนท์ถือไม้เท้า สามถ้วย ใครบางคนอาจจะเพิ่งจบสถานการณ์รักสามเศร้าไปนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์มันขึ้นมาอยู่ในจุดที่ อ่า มันอาจจะเคยหยุดชะงักกันไปแล้วสักพักหนึ่ง แต่ว่าไพ่พื้นหลังหกใบที่มีเปิดมาเนี่ย ค่อนข้างจะเหมือนเป็นอะไรที่เหมือนคุณได้มาสตาร์ทความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง <coughs> นะคะ เหมือนได้มาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เนาะ หลังจากที่มันหยุดกันไป หลังจากที่มีปัญหากันไป หลังจากที่ทะเลาะกันไปนะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้าได้นะคะ ไพ่สามถ้วยกับไพ่ไนท์ถือไม้เท้าขึ้นมา ใครบางคนทำตัวเจ้าชู้ ใครบางคนทำตัว อ่า อะไรหว่านเสน่ห์ไปทั่วนะคะ แต่ว่าน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะ ถ้าไม่ดูจากสถานจากไพ่นะ โอเค ไพ่อยากจะบอกอะไรชาวราศีตุลสำหรับคนที่มีคู่แล้วต่อคะ ควีนถือดาบ สองไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ Death แล้วก็ไพ่ The World สิ่งที่หนักที่สุด สิ่งที่แย่ที่สุด ไพ่มัน Major ขึ้นมาตั้งสามใบนะคะ เนี่ยจะเป็นตัวคุณนั่นแหละ อะไรก็แล้วแต่ที่มันหนักที่สุดในตัวของคุณ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยเจอมานะคะ มันจบไปแล้วนะคะ หลัง หลังจากนี้ไปมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องมองไปข้างหน้านะคะ แล้วก็หา อะไรหา balance นะคะ หรือหาสมดุลให้กับความสัมพันธ์นะคะ เดินไปข้างหน้าด้วยกัน มอง plan ในอนาคตร่วมกัน เนาะ อะไรที่มันแย่มันน่าจะจบไปแล้วล่ะนะคะ ไพ่ อ่า Wheel of Fortune ไพ่ Death ไพ่ The World ขึ้นมานะคะ น่าจะเป็นการผ่าน ไม่ใช่สิ น่าจะเป็นเรื่องราวสื่อสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะยากพอสมควรนะคะ ที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีต ถ้าตอนนี้มันยังไม่ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องห่วง มันมีโอกาสที่มันจะดีขึ้นแล้วมันจะจบลงนะคะ สุดท้ายแล้วมันจะเคลียร์ได้ สุดท้ายแล้วมันจะจบลงไม่ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณ กับคู่ของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรก็ตามนะคะ สุดท้ายแล้วมันจะจบลงด้วยดีนะ โอเคนะคะ เมย์จะหยิบไพ่อันนี้ก่อนว่า <coughs> เขาคนนั้นของชาวราศีตุลอยากจะบอกอะไรชาวราศีตุลนะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีตุลอยากจะบอกอะไรชาวราศีตุลคะ You have nothing to feel guilty about นะคะ guilty about โอเค คุณไม่มีอะไรที่คุณจะต้องรู้สึกว่าไม่ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องรู้สึกผิดนะคะ ก็คือเอาเป็นว่าไม่ว่าเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นนะคะ จะมีการทะเลาะกันพูดแรงใส่กันนะคะ หรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทำตัวไม่ดีนะคะ หรือว่าคุณทำอะไรผิดพลาดไป คนคนนี้เขาอยากจะบอกคุณว่าไม่มีอะไรที่คุณรู้สึกผิด บางทีสิ่งที่มันผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นสาเหตุมันอาจจะเป็นต้นเหตุมาจากเขาเอง มันอาจจะไม่ใช่ความผิดของคุณนะ โอเค มา ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีตุลสำหรับคนที่มีคู่แล้วคะ <coughs> ไพ่อยากจะบอกอะไรชาวราศีตุล นะคะ อยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีตุลสำหรับคนที่มีคู่แล้ว Envy นะคะ ยังมีคนที่คอยจับตามองความรักของคุณทั้งคู่อยู่นะคะ ยังมีคนที่คอยอิจฉาคุณอยู่ นะคะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลานะคะ ที่คุณจะต้อง plan strategy นะคะ ก็คือ วางแผนอนาคตร่วมกันได้แล้วนะคะ มันอาจมันอาจจะไม่ได้หมายถึงการวางแผนแค่ตัวของคุณทั้งคู่ คือมันจะต้องหมายถึงการที่คุณทั้งคู่เนี่ยจะต้องมีแพลนส่วนตัวที่คุณจะต้องพัฒนาไปได้ในอนาคต ชาวราศีตุลช่วงนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของความรักนะคะ financial constraints นะคะ คือว่าดังนั้นช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณมีแพลนที่จะทำธุรกิจอะไรร่วมกันก็ตามนะคะ หรือมีแพลนที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่จะต้องวางแผนในเรื่องของความรักนะคะ จะต้องมีแผนหนึ่งแผนสอง เพราะความรักความสัมพันธ์มันไม่ใช่แค่เรารักกัน มันอาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ น่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องธุรกิจนะคะจำเป็นจะต้องประคับประคองกันไป แต่ในเรื่องของคนที่คอยอิจฉาคุณมันมีอยู่แล้วล่ะไพ่ Envy นี้ขึ้นมานะคะ ก็เอาเป็นว่าไม่ต้องสนใจนะคะ มันอาจจะมีคนที่คอยอ่า เขาเรียกว่าอะไร คอยแอบมองนะคะ เหมือนว่าจับจ้องว่าคุณทั้งคู่เนี่ย คือมองว่าเมื่อไหร่คุณจะล้มเหลวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นไม่เป็นไรนะคะ ถ้าคุณอยู่ในโซนของ อ่าดอกไม้ที่สีเขียวหรือแสงสว่างข้างนอกเนี่ย คุณไม่ต้องห่วงนะคะ คนพวกนี้ก็ทำได้แค่มองคุณนะคะ ในที่ลับติคุณนะคะ พูดลับหลังคุณแค่ในที่ลับ คนพวกนี้ไม่กล้าออกมาใน ไม่ไม่กล้าออกมาสื่อนะคะ หรือไม่กล้าออกมาพูดกับคุณตัวต่อตัว หรือมาพูดในที่แจ้งหรอกนะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะสำหรับชาวราศีตุลสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ อดทนนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ แล้วก็พยายามมีสติแล้วก็มีแผนไว้ในชีวิตด้วยนะคะ ดูดูแล้วไม่น่าจะ มีปัญหาแค่เรื่องของความรัก น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วยนะ <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ ที่กระแอมบ่อยเพราะว่าคุยไปเสียงก็หายไปนะคะ มันก็นั่นแหละนะเม ก็อยากรีบทำให้ทุกคนนะ พอดีขึ้นก็รีบทำเลยนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็ทั้งหมอกควันนะคะ แล้วก็ไวรัสด้วยนะคะ ช่วงนี้อยู่บ้านนะ work from home กันนะคะ เมย์ก็ทำงานอยู่บ้านเหมือนกัน ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ